เตรียมตัวให้พร้อม เพราะกระแสหมอนทองฟีเวอร์ที่กำลังร้อนแรงอาจกลายเป็นกับดักสำหรับแฟนบอลที่อยากได้เสื้อทีมฟุตบอลแท้ของโรงเรียนหมอนทองวิทยาชมรมศิษย์เก่าของโรงเรียนได้ออกมาเตือนภัย จากเพจปลอมที่หลอกขายเสื้อปลอมมาดูกันว่าทำไมเรื่องนี้ถึงน่าสนใจและน่าหวาดกลัวขนาดนี้ เมื่อวันที่ 12 พฤศจิกายน 2568 ปรากฏการณ์หมอนทองฟีเวอร์ ซึ่งเริ่มจากการที่ทีมฟุตบอลของโรงเรียนหมอนทองวิทยาถูกแฟนบอลชื่นชอบอย่างล้นหลาม ไม่ได้หยุดอยู่แค่การเชียร์นักเตะเท่านั้น แต่ยังขยายไปถึงเสื้อทีมกีฬาที่เป็นสัญลักษณ์ของความรักทีมบริษัทผู้ผลิตที่ได้รับอนุญาตจากโรงเรียนอย่างเป็นทางการรายงานว่ายอดสั่งซื้อพุ่งทะยานขึ้นไปถึงหลักหมื่นตัวทำให้ความต้องการสูงลิบแต่ปัญหาคือกระบวนการผลิตตาม ไม่ทันส่งผลให้มีช่องว่างสำหรับมิจฉาชีพที่สร้างเพจปลอม และนำเข้าเสื้อปลอมจากประเทศจีนมาขายบนแพลตฟอร์มออนไลน์หยอก หางแพร่หลายบางคนที่หลงกลโอนเงินไปแล้ว ก็สูญเงินหายบางคน ได้สินค้าแต่กลับเป็นของไม่แท้ทำให้แฟนบอลหลายคนหันมาซื้อ โดยตรงที่โรงงานเพื่อความปลอดภัย แต่ที่นี่คือจุดที่เรื่องเริ่มซับซ้อนและน่ากังวล เพราะไม่ใช่แค่เรื่องของสินค้าปลอมเท่านั้น แต่ยังสะท้อนถึงความเสี่ยงในการซื้อสินค้าออนไลน์ ในยุคดิจิทัล ที่เต็มไปด้วยกับดักคุณรู้ไหมว่าการซื้อของออนไลน์มักจะดูน่าดึงดูดใจ เพราะสะดวก และราคาสบายกระเป๋าแต่หากไม่ระมัดระวังก็อาจตกเป็นเหยื่อของผู้ไม่หวังดีที่แอบอ้างขายสินค้าจริง เพื่อโกงเงิน หรือส่งของปลอมมาแทน เพื่อให้เข้าใจง่ายขึ้นลองนึกภาพว่าคุณเห็นโฆษณาเสื้อทีมราคาถูกน่าสงสัย คุณคลิกเข้าไปสั่งซื้อแต่สุดท้ายกลับไม่ได้อะไรเลยหรือแม้ได้แต่เสื้อก็ผอ ผุพังง่ายและไม่เหมือนของแท้เลยนี่คือสิ่งที่หลายคนประสบจริงๆ และสำหรับผู้เริ่มต้นที่ยังไม่คุ้นชินกับโลกออนไลน์การตรวจสอบแหล่งที่มาของร้านค้าเป็นก้าวแรกที่สำคัญมาก เพื่อป้องกันไม่ให้ถูกหลอก ที่โรงงานในตำบลบางบัวทองอำเภอบางบัวทอง จังหวัดนนทบุรีแฟนบอลได้มาอต่อคิวตั้งแต่เช้าตรู่เพื่อซื้อเสื้อทีมแท้ไปเชียร์นักฟุตบอลรุ่นน้องในแมตช์วันที่ 13 พฤศจิกายน ภาพที่น่าสนใจคือแฟนบอลส่วนใหญ่เดินทางมาจากต่างจังหวัดไกลๆ เพราะไม่กล้าสั่งซื้อออนไลน์อีกต่อไปหลังจากเห็นข่าวการระบาดของเพจปลอม และสินค้าปลอมที่กำลังครอบงำโลกโซเชียล ตัวอย่างเช่นนายปิยะลำจวนจากจังหวัดฉะเชิงเทราเล่าถึงเหตุผลที่ต้องเดินทางมาซื้อเองว่า ผมมาจากฉะเชิงเทราเพื่อรอซื้อเสื้อใส่ไปเชียร์น้องๆ เพราะตอนนี้เพจปลอม และเสื้อปลอมเต็มไปหมด ไม่กล้าสั่งออนไลน์เลย ส่วนนายอนุชาติดวงจันทร์จากจังหวัดฉะเชิงเทราด้วยเช่นกันกล่าวเสริมว่า ผมมาซื้อเสื้อทีมให้ญาติที่เคยถูกโกงโอนเงินแล้ว ไม่ได้สินค้าเลยพอสั่งใหม่ ก็ได้ของปลอมมาแทน เห็นไหมว่าเรื่องราวเหล่านี้เน้นย้ำถึงความเสี่ยงที่แท้จริง และสำหรับมือใหม่ การเลือกซื้อจากแหล่งที่เชื่อถือได้จริง ๆ สามารถช่วยให้คุณหลีกเลี่ยงความเสียหายได้ นายสุทัศน์บุญรอดผู้บริหารของบริษัทคัมพัส ซับลิเมชั่น ซึ่งเป็นผู้ผลิตรายเดียวที่ได้รับอนุญาตอย่างเป็นทางการจากโรงเรียนหมอนทองวิทยาอธิบายว่า กระแสหมอนทองฟีเวอร์ทำให้ความต้องการเสื้อกีฬาทีมหมอนทองสูงขึ้นมาก บริษัทเราผลิตได้วันละประมาณ 1,000 ตัวแต่ยอดสั่งซื้อมีถึงหลักหมื่นตัวเลยผลิตไม่ทัน และนี่เองที่เปิดโอกาส ให้มิจฉาชีพสร้างเพจปลอมขายสินค้าปลอม รวมถึงนำเข้าจากจีนมา เขายังเรียกร้องให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเช่นกรมสอบสวนคดีพิเศษ หรือหน่วยงานคุ้มครองผู้บริโภคเข้าไปตรวจสอบ และปราบปรามกรณีหลอกลวง งอเหล่านี้เพราะบางเพจแอบอ้างเป็นของแท้และโกงเงินโดยไม่ส่งสินค้า จากข้อมูลที่ตรวจสอบพบว่าราคาเสื้อทีมฟุตบอลหมอนทองที่ขายออนไลน์แตกต่างกัน ตั้งแต่ราคาหลักสิบไปจนถึงหลักร้อยบาท เพื่อให้เข้าใจง่ายขึ้นของแท้จริงๆ สามารถซื้อได้จากเพจอย่างเป็นทางการของบริษัทคัมพัส ซับลิเมชั่นและเพจของชมรมฟุตบอลศิษย์โรงเรียนหมอนทองวิทยา ซึ่งขณะนี้ทั้งสองแห่งได้ประกาศเตือนแฟนบอลให้ระวังเพจปลอมแล้ว และที่น่าสนใจคือ ในเร็วๆนี้ทางบริษัทอาจพิจารณาจดลิขสิทธิ์และเครื่องหมายการค้าเพื่อป้องกันสินค้าปลอมในอนาคต ซึ่งเป็นขั้นตอนสำคัญในการคุ้มครองแบรนด์และสร้างความเชื่อมั่นให้ผู้ซื้อ แต่แล้วนี่คือจุดที่อาจจุดประกายความเห็นต่าง บางคนอาจโต้แย้งว่าทำไมโรงเรียนหรือบริษัทถึงไม่เตรียมการผลิตมากขึ้น ตั้งแต่แรกเพื่อลดโอกาส ให้มิจฉาชีพเข้ามาหรือแม้กระทั่งถามว่าการจดลิขสิทธิ์เพียงพอไหม ในการหยุดยั้งปัญหานี้และคุณคิดอย่างไร การซื้อสินค้าเพื่อสนับสนุนทีมที่รักควรจะสนุกสนานแต่เมื่อถูกผสมกับความเสี่ยงออนไลน์มันกลายเป็นประเด็นที่ต้องพูดถึงแล้ว มาแบ่งปันความคิดเห็นของคุณในคอมเมนต์กันเถอะคุณเห็นด้วยหรือไม่ว่าหน่วยงานควรเข้มงวดมากขึ้น หรือว่าผู้ซื้อเองต้องรับผิดชอบในการตรวจสอบมากกว่า นี้อย่าลืมแชร์ประสบการณ์ของคุณเพื่อช่วยผู้อื่นนะ อ่านข่าวเพิ่มเติม สุชาติ เร่งแก้สารหนูปนเปื้อนน้ำกกโขงสารวิน ตั้งทีมรับมือวิกฤตน้ำ https://www.tapes.or.th/news/content/358499 บอร์ดคุมน้ำเมา ปลดล็อก ขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ 14-17 นาฬิกา https://www.tapes.or.th/news/content/358511